ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ก็ยังไม่ได้ติดตามพี่นะครับ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ติดตามแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ใครที่ดูคลิปนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับผม
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ต้องยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox กันด้วยนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมพี่นายก็มีกิจกรรมมาแจกคนดูทุกคนที่น่ารักอีกแล้วนะครับ ทุกคนเนาะสำหรับนะครับใครที่อยากได้โค้ดปีศาจโอ้ยใครวะเนี่ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วผมโดนโอ้โหแล้วยังไงครับนี่
มาซื้อไก่ตันหนึ่งบาทนะครับผมก็กดซื้อไปเลยนี่นะครับผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นผลปลานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากใช้บริการก็อย่าลืมเข้ามาใช้บริการได้นะครับที่ Rizzy Shop นะครับก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการกดผลปีศาจหรือว่าการซื้อผลปีศาจหรือว่าบริการเติม Robux นะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากใช้บริการด้านใต้คลิปนะครับแล้วก็กดไลค์ก็สิบเก้าแจกฟรีไก่ตัน
นะครับแล้วก็วันนี้นะครับพี่นายก็จะมาแจกผลปีศาจเนาะนะครับผลปีศาจที่พี่นายจะมาแจกก็จะมีอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมีผลโมจิ ผลเสือ ผลมังกร ผลฟีนิกซ์นะครับท่านผู้ชมเนาะทุกคนนะครับอยากได้ผลอะไรคอมเมนต์ขอพี่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าในคลิปนี้พี่นายก็จะแจกคนดูให้สำหรับคนที่อยากจะได้เนาะ โอ้โหแล้วเจอมาคลิปแรกก็โดนตัดซะแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> นะก็นะครับทุกคนคอมเมนต์เหตุผลที่อยากจะได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผลอะไรพี่นายก็จะมาสุ่มแจกให้เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับโอเคเนาะแล้วก็นะครับคลิปนี้พี่นายขอมาเยอะพี่นายขอสักสองร้อยไลค์นะครับเนาะเป็นกำลังใจด้วยละกันนะครับท่านผู้ชมและก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนเนาะโอเคก็ไม่มีอะไรมากครับผลในตัวพี่นายครับตอนนี้ก็จะมีอยู่นะครับเยอะมากมายเลยทุกคนเนาะอยากได้ผลอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับโอ้โหแล้วเปิดมาคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะมาแจกผลปีศาจเหมือนเดิมนั่นเองครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่มีผลปีศาจตึงๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับทุกคนเนาะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับที่ส่ง ผลปีศาจหรือว่าส่งโค้ดมาให้นั่นเองนะครับที่ให้พี่นายมาแจกในวันนี้เลยนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความตอบรับดีมากเลยเนาะนะครับก็ วันนี้ก็พี่นายคงมีเพียงเท่านี้แหละนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชม